บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จงใช้ความผิดเป็นเชื้อเพลิง ในการทำความดี เวลาคนหนึ่งจะทำความผิด ชัยฏอนจะมากระซิบกระซาบบอกว่าไม่เป็นไรหรอก มันแค่เล็กน้อยชัยฏอนจะมาบอกว่านั่นคือความสุข แม้ว่ามันจะเป็นความสุขจอมปลอมก็ตาม หลายครั้งผู้ศรัทธาเรารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยมันเป็นความผิดแต่เป็นความชั่ว แต่ด้วยกับคุตวาติชัยฏอนการล่อลวงของชัยฏอนที่จะให้เราทำความผิดทีละขั้นทีละขั้นถ้าความผิดเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกเมื่อทำความผิดแรกแล้วชัยฏอนก็จะมาบอกต่อไปว่าไอ้ความผิดอีกอันหนึ่งมันก็เล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกหรือมันจะมาบอกว่าอ่ะเมื่อทำความผิดแล้วพอลงลึกเข้าไปในการทำความผิดใดๆแล้ว พอเราจะรู้สึกสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนก็จะเอากลอุบายใหม่มาหลอกบอกว่าโอ้โหแบบนี้มันเปื้อนมลทินแล้ว ความรู้สึกในการ perfect ความสมบูรณ์เราจะรู้สึกว่าฉันไม่น่าทำเลย ในเมื่อผิดพลาดไปแล้วมันก็จะมาหลอกอีกครั้งหนึ่งว่า อย่ากลับตัวเลยอย่าเอ่อมันจะกลับไปเป็นคนดีเดี๋ยวก็กลับมาเป็นแบบนี้อีกอะไรทำนองนี้วันนี้ผมผมจึงอยากจะมาแชร์บอกว่าจริงๆแล้วความผิดที่เราได้กระทำเนี่ยเราสามารถจะแปลงให้มันกลายเป็นความดีได้แปลงให้เป็นความดียังไงในเมื่อความผิดมันเกิดขึ้นแล้วขอให้มันเป็นจุดประกายที่เราอยากจะทำความดีเพิ่มเติม และจะทำให้เราตัวความผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราสำนึกในความอ่อนแอของเรา ว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นผู้ศรัทธาจึงได้ประโยชน์ทั้งขณะที่ตัวเองผิดพลาดทำความผิดเขาสามารถจะฉกฉวย จากความผิดให้เป็นชนวนสำคัญจุดประกายให้เขาทำความดีเพิ่มเติม นะอินนัลฮัสนัตอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงบรรดาความดีทั้งหลายยุซฮิบในยุซฮิบนัสซัยอาตมันจะขจัดหรือว่าขับไล่ความชั่วไปในขณะที่เวลาผู้ศรัทธาทำความดี เขาก็จะไม่หลงตัวเอง ไม่หลงคิดว่าโอ้ฉันเป็นคนดีฉันทำความดีโอ้โหความดีต่างๆมากมายทำไมฮะเพราะอัลกุรอานสอนเราเช่นกันมาดแม้นเราจะทำความดีขนาดไหนก็ตามระดับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆแล้วท่านนบีเป็นมะอซูมได้รับการปกป้องจากความผิดแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังสอนท่านนบีเพื่อให้ท่านได้เป็นแบบอย่างกับมนุษยชาตินบีได้พิชิตมักกะฮ์ ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หลังจากวันที่ท่านถูกขับไล่จากเมืองมักกะฮ์ออกไปคืนนี้บรรดากุเรชออกไปและหลังจากนั้นกลับมาไม่ถึงสิบปีท่านกลับมาพิชิตมักกะฮ์ อัลลอฮ์บอกว่ายังไงวะรอไอตันนาเซียดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาเมื่อเจ้าได้เห็นผู้คนได้หลั่งไหลเข้ามาในศาสนาของอัลลอฮ์เป็นกลุ่มๆแล้วทำอะไรฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิร จงสดุดีต่ออัลลอฮ์ กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์เพราะผู้ที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัสตัฆฟิรและจงขออภัยโทษในความผิดที่มันอาจจะเกิดขึ้น อินนะฮูกานะตะวาบาแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้อภัยอย่างมากอัลลอฮ์บอกกับใครครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าการสำนึกผิดกับตัวของเราหรือการตระหนักว่าเรามีความผิดพลาดเนี่ยมันในขณะที่เราทำความผิดอย่าให้ความผิดเป็นกำแพงไม่ให้เรากลับตัวไปหาอัลลอฮ์อย่าให้ความผิดเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถจะเป็นคนดีได้และเช่นเดียวกันอย่าให้ความดีมาทำให้เราหลงตัวเองแต่เมื่อเราทำความดีแล้วก็ให้ตระหนักว่าไอ้ตัวความดีเนี่ยมันอาจจะมีความบกพร่องเกิดขึ้นในความดีนั้นๆทำอะไรครับฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรจงสดุดีต่ออัลลอฮ์ให้ความบริสุทธิ์กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและส่วนตัวเราเองเนี่ยก็ขออภัยโทษในความบกพร่องแม้ในในตัวความดีมันอาจจะเกิดขึ้น ในขณะที่ทำความดีมีความบกพร่องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนี่ก็คือหลักการที่ผมอยากจะมานำเสนอแล้วก็ให้เราเอาไปใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตของเราขอให้เราพวกพวกเราทุกคนได้เป็นผู้ที่สำนึกผิดในความผิดของเราและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับในความดีงามเช่นเดียวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์